คุณเหมาะกับคันไหน LaFerrari หรือ Pagani ลองฟังคลิปนี้แล้วตัดสินใจดูนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรถแรง ออกตัวแรง พุ่งแรง ก็แนะนำว่ามาลาเฟอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นสายควบคุมชอบรถเข้าโค้งดีกว่าถนนดีขับง่ายๆ มา Pagani ครับ รถมันจะขับได้ลื่นไหลมากกว่าลาเฟอร์นะครับเวลาเข้าโค้ง ชอบรถหน้าแข็งแรงๆมาลาเฟอร์ครับนี่ครับหน้าแข็งๆอย่างนี้เลย ถ้าชอบแล้วเร่งแรงๆให้มาลาเฟอร์ ถ้าชอบเลี้ยวง่ายเข้ามาหน่อยก็จะเป็นคันนี้ครับ Pagani ดูสิครับเป็นไง แล้วก็สามารถเลี้ยง diff เขียวได้เยอะกว่าลาเฟอร์นะครับ ไม่เหมือนลาเฟอร์มันจะคืนล้อไวครับ ชอบรถมี skill gen ใหม่ๆ มี skill แปลกๆนะครับ ก็ให้มาเปิดลาเฟอร์นั่นเอง แต่ถ้าชอบรถที่มีชุดแต่งหรือสามารถเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนอะไรได้ เปลี่ยนชุดแต่งได้ก็ให้มา Pagani นะครับ ส่วนเฟอร์รารี่ไม่สามารถแต่งได้นะ มันติดลิขสิทธิ์รถนะครับ สายตังเยอะมาแลกลาเฟอร์ได้ครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งแพงมาก แต่ถ้าสายงบน้อย อยากได้รถ balance เป็น Pagani ครับ ที่สามารถแลกได้แค่ สองร้อยสี่สิบ ครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วชอบรถคันไหนก็แล้วแต่ความชอบของคุณนะครับ รถคันนี้มันจะออกวันที่ ห้า ทั้ง สอง คันเลยนะ ห้า เดือน สอง นะครับ คันไหนชอบคันไหนเปิดได้เลย ไม่มีห้ามไม่มีผิดไม่มีถูก อยากได้คันไหนเอามาเล่นเปิดไปเลยครับ แล้วถ้าเป็นสายสะสมก็เก็บทั้งคู่เลยอันนี้แนะนำครับ เพราะว่ารถมันนานๆทีวนกลับมานะครับ Pagani รถดีๆแบบนี้นะฮะ